อาหารประเภทโปรตีนนะคะทุกคนย่อยแล้วได้อะไรคะย่อยแล้วได้เป็นของเสียที่ชื่อว่ายูเรียเมื่อทานอาหารประเภทโปรตีนเช่นเนื้อสัตว์เนาะตัวหลักๆเลยนะคะอ่ะทานแล้วจะได้ของเสียที่ชื่อว่ายูเรียยูเรียขับออกทางไตแล้วพอไตของเราเสื่อมย่อมขับของเสียตัวนี้ออกได้ไม่ดีเกิดเป็นยูเรียคั่งในเลือดค่ะเราวัดค่านี้ได้จากอะไรคะ บี ยู เอ็น ดังนั้นเวลาเราเช็คค่าไตของเราเราเช็คให้ครบนะทั้ง บี ยู เอ็น นะคะทั้งครีเอตินีนเนาะแล้ววัดมาอีกตัวหนึ่งด้วยก็คือค่า จี เอฟ อาร์ นะคะหรือค่าการทำงานของไตเนาะหลักๆต้องทราบนะคะสามค่านี้เมื่อยูเรียคั่งในเลือดคุณจะมีอาการเหนื่อยเบื่ออาหารนอนไม่หลับค่า บี ยู เอ็น ถ้าค่าปกติอยู่ที่เท่าไหร่คะสิบถึงยี่สิบนะคะแต่ถ้าเกินจากนั้นเนี่ยต้องรีบคุมแล้วนะคะคุมอาหารในกลุ่มของโปรตีนเพราะถ้าปล่อยให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเนาะยิ่งใครเนี่ยแตะห้าสิบแล้วนะคะเรียกว่าของเสียเยอะแล้วนะเมื่อยูเรียคั่งในเลือดเยอะๆค่ะคุณจะมีอาการเหนื่อยเบื่ออาหารนอนไม่หลับถ้าวันนี้ใครเป็นโรคไตอยู่นะแล้วก็เฮ้ยทำไมมันนอนยากขึ้นนะไม่หลับสักทีต้องลดของเสียลงทำได้โดยการคุมอาหารให้ถูกต้องอาการต่อไปก็คือบวมน้ำบวมน้ำเนี่ยนะสังเกตนะคะเริ่มต้นอาจจะบวมที่ตาก่อนเนอะบวมที่ใบหน้านะคะบวมบวมยุบยุบเนอะช่วงแรกบวมที่ต้นขาข้อเท้าหลังเท้าข้อมือแขนหลังมือนะคะบวมได้ทั้งตัวเลยต่อไปค่ะอาการที่จะเจอก็คือปัสสาวะเป็นฟองนะคะหรือมีเลือดปนมีเลือดปนสังเกตยังไงคะสีเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลหรือค่ะปัสสาวะจะมีแบบน้อยกว่าปกติน้อยกว่าปกติคืออะไรคะมันขับน้ำออกไม่ได้เนอะเกิดอาการบวมน้ำ บี ยู เอ็น อีกครั้งหนึ่งต้องคุมให้อยู่ในเกณฑ์เท่าไหร่คะถึงเรียกว่าปกติสิบถึงยี่สิบถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศเพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะเรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ